เคยโดนแบบว่ามดกัดไหมแต่ว่าเหมือนกับว่ามันแรงกว่า ฮัลโหลเพื่อนสวัสดีค่ะก็กลับมาพบกับ Channel เจ๊เจงแล้วนะคะก็เมื่อคลิปที่ผ่านมานั่นก็คือคลิปมันมี story นะคะก็จีได้ลง story ที่จีเคยหายในห้างไปนะคะก็คือมีคนชอบแบบเยอะมากนะคะแล้วก็บอกว่ามันตลกอยากดูอีกนะคะก็ที่แล้วที่จีทำไปจีไม่ได้เน้นให้มันตลกนะคะแต่ว่าจีจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะคะตอนที่เจอก็มีคนถามว่าจีได้เจอคนที่ชื่อเอมม่าอีกหรือเปล่านะก็คือจีไม่ได้เจอกันแล้วนะคะก็คือแบบว่าคือจีได้ข่าวมาเมื่อปีที่แล้วคือว่าครอบครัวเขานะคะคือพ่อกับแม่เขาแยกทางกันขอเอมม่าก็เลยอยู่กับไม่แน่ใจว่าอยู่พ่อหรือกับแม่คืออันนี้ก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าอันนี้พ่อเล่าให้ฟังเมื่อแบบปีที่แล้วนะคะก็โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ทำไมคนอย่างจีถึงกลัวจิ้งจกนะคะก็พอจะรู้ว่าจีเป็นคนที่กลัวจิ้งจกมากนะคะก็จิ้งจกเป็นสัตว์ที่น่ากลัวไม่น่ากลัวหรอกก็คือเสื้อนี้มันสั้นไปแล้วคือเราจะย้อนกลับไปนะคะก็เมื่อ10 ปีที่แล้วตอนจีประมาณ4 ขวบนะคะก็ตอนนั้นจีก็ยังอยู่ที่กรุงเทพนะคะอยู่แถวสายไหมนะคะก็จีเคยเรียนสารศาสตร์สายไหมนะคะแต่ว่าจีเรียนอยู่ไม่กี่อาทิตย์จีก็ออกก็เล่าเรื่องสายไหมจะเป็นเรื่องอย่างอื่นละกันนะคะจะไม่เล่าเรื่องสายไหมกันตอน4 ขวบนะคะเป็นคนบอกเลยว่าชอบทุกอย่างมากชอบงูชอบกบจิ้งจกทุกอย่างชอบมากคือจำได้ว่าเป็นคนชอบสัตว์เลื้อยคลานมากคืออยากเลี้ยงเลยอะเอาอย่างนี้คือตอนเด็กๆก็คือแบบชอบมากนะคะก็แบบวอนอะอย่างเงี้ยคือแบบตอนนั้นก็คือเลี้ยงหมานะคะเลี้ยงกระต่ายนะคะแต่ว่ากระต่ายอะไรอย่างเงี้ยไว้ที่หลังก็คือมันมีอยู่วันหนึ่งคือบ้านจีนนะคะมันจะเป็นบ้านแบบว่าตอนแรกก็ตอนนั้นน่ะซื้อหลังแรกไว้นะคะแล้วก็บ้านข้างๆเขาขายพอดีพ่อก็เลยซื้ออีกหลังก็เลยมีสองหลังก็จะเป็นทุบกำแพงออกนะคะพอทุบกำแพงออกใช่ไหมก็จะเป็นเราก็ทำเป็นสนามหญ้าหน้าบ้านนะคะใหญ่ๆนะก็โอเคก็คือเอาเป็นว่าบ้านที่จะอยู่ประจำมันเป็นบ้านแบบบ้านนะคะแล้วก็อีกหลังนึงเป็นออฟฟิศนะคะก็คือพ่อทำงานก็นั่นแหละพ่อก็ทำงานบำบัดน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็ต้องแบบมีออฟฟิศเพราะว่าคนต่างชาติจะมาบ้านจีบ่อยนะคะก็คือแบบว่าคนต่างชาติจะมาบ้านจีบ่อยคือจะมาคุยเรื่องธุรกิจกับพ่อนะคะก็เลยต้องมีบ้านหลังนึงแบบว่าก็ต้อนรับแขกอะไรอย่างงี้เพราะว่านั่นแหละนะคะประมาณนั้นแหละแล้วก็จีจำได้ว่าบ้านจีมันจะมีโต๊ะอยู่ตรงรั้วนะคะมันจะเป็นโต๊ะใช่ไหมแล้วก็จะมีเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งแล้วก็บนต้นไม้จะเป็นแบบบ้านนกบ้านเล็กๆนะคะแต่ว่าในนั้นน่ะมันจะไม่มีนกจริงๆนะคะมันเล็กเกินที่ว่านกจะอยู่ได้คือแบบเป็น decoration เป็นแบบว่าที่ตกแต่งเฉยๆนะคะก็จีจำได้ว่าคือจีอ่ะไม่กลัวจิ้งจกเลยนะตอนนั้นคือจำได้ว่าอุ้ยจิ้งจกน่ารักอะไรอย่างงี้คือจำได้แล้วชอบเล่นกับจิ้งจกมากไม่กลัวจิ้งจกนะคะไม่กลัวเลยไม่กลัวแบบว่ากล้าเอาไว้บนมือเอาอย่างนี้เลยกันนะคะนั่นคือไม่กลัวจิ้งจกเลยแล้วก็จีตอนนั้นจีรู้สึกจีไม่รู้ว่าเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะคะแต่ว่าจีออกไปเล่นหน้าบ้านนะคะแล้วก็หมาจีนะคะจีจำไม่ได้หรอกว่าจีเลี้ยงตัวไหนนะคะเพราะว่าจีมีหมาทั้งชีวิตเกือบจะ5 ตัว 10 ตัว จีจำชื่อไม่ค่อยได้นะคะเพราะว่าบางตัวก็รับมาเลี้ยงบางตัวก็แบบว่ารับมาเลี้ยงแล้วให้คนอื่นไปจีก็ไม่รู้ว่าตัวนั้นจีมีหมาตัวไหนนะคะก็ตอนนั้นก็คือหมาจีก็เอาปล่อยหมาออกมาแล้ววิ่งเล่นนะคะแล้วก็แบบต้องดูหมาคือแบบเราก็เบื่อใช่ไหมแล้วตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นต้นไม้แล้วมันจะมีบ้านนกเล็กๆอยู่และในนั้นอ่ะมันจะมีตุ๊กตานกแบบว่า3ตัวคือจีชอบเอาตัวนกพวกนั้นน่ะลงมาเล่นแล้วก็เป็นแบบพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ยแบบเล่นความเข้าใจความแบบว่าติงตองเด็กๆติงตองป่ะคือแบบเจออะไรมันเล่นได้ขนาดคือแบบว่าดินสออ่ะจียังเอาแบบหยิบมาเล่นเป็นแบบคุณครูนักเล่นจียังเล่นได้เอาอย่างนี้ดีกว่าคือตอนนั้นจีแบบป้าแต่เด็กนะคะก็คือจีก็เอานกที่เป็นแก้วที่มันเป็นแก้วเป็นเซรามิกเป็นแก้วเล็กๆอ่ะมันเป็นแบบที่มันแตกได้คือจีอ่ะก็หยิบมาจีก็เอาลงมา1ตัวคือตอนนั้นอ่ะต้นไม้นะคะจะสูงกว่าจีนะคะตัวนั้นอ่ะจีต้องเอื้อมแบบเอื้อมแบบว่าเอื้อมแบบมองไม่เห็นเลยอะไรเงี้ยจีก็จับคลำๆอย่างนี้นะคะจับอย่างนี้แล้วก็หยิบมา1ตัวไว้บนโต๊ะแล้วก็หยิบมา2ตัวไว้โต๊ะตัวที่3หยิบมานกอยู่ในมือนะคะจำได้ว่าข้างนี้นะก็คือ <laughs> อันนั้นผิดข้างก็คือข้างเนี้ยมันเอื้อมไปแล้วมันก็จับนกมาแล้วพอเราเอาลงมาปุ๊บแล้วก็ดูมันมีจิ้งจกเกาะอยู่ตรงนี้แกมันเป็นจิ้งจกเว้ยถ้าเป็นตอนนั้นจะไม่สะดุ้งแบบอย่างนี้เว้ยแต่ว่านั้นก็ดูจิ้งจกมันอยู่นิ่งมากมันไม่ไปไหนมันอยู่อย่างนี้เลยจำได้กูจำได้เลยมันอยู่อย่างนี้แล้วเราก็เอาลงมาอย่างนี้แล้วก็เอวคออย่างนี้แล้วก็บอกว่าน่ารักจังเลย <laughs> พูดเลยว่าน่ารักอะอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยดูดิแล้วดูหางคือแบบจับเล่นอย่างเงี้ยดูจิ้งจกอะคนบ้าอะไรแม่งดูจิ้งจกวะคนอย่างจีจีดูอย่างนี้เว้ยพักหนึ่งแบบดูประมาณ5วินะคะจิ้งจกนะคะไม่รู้ว่าอะไรเข้าสมองมันพลิกตัวเหมือนกับว่า ตัวมันอย่างเงี้ยแล้วมันก็พลิกมาพลิกแบบตัวมันอย่างเงี้ยแล้วมันก็พลิกตัวมาอย่างนี้นะแล้วมันก็เอื้อมมากัดจีตรงนี้ตรงนี้ทุกคนจะถามว่าเฮ้ยจิ้งจกมันกัดได้ด้วยเหรอทุกคนคะจีเจอคำถามนี้มันเยอะมากว่ามันกัดได้เหรอทุกคนลองคิดดูดิเวลามันเคี้ยวอ่ะเวลามันกินแมลงมันใช้อะไรเคี้ยวให้มันแตกตัวอย่างนี้ล่ะใช่มันต้องมีฟันดิก็คือตอนนั้นน่ะจีรู้เลยว่ากูโดนแน่กูโดนแน่คือมันงับมันงาบแบบมันกัดนะคะนี่จียังมีรอยแผลเป็นที่มันโดนกัดอยู่เลยไม่รู้ว่าเห็นเปล่ามันอยู่แบบตรงเนื้ออ่อนๆตรงเนี้ย คือแบบมันเอื้อมมากัดนะคะคือแบบเนี่ยเป็นรูอยู่เลยโอ๊ยขนลุกก็คือแบบมันเอื้อแล้วมันมากัดตอนที่มันกัดเป็นอะไรที่แบบเจ็บเคยโดนแบบว่ามดกัดไหมแต่ว่าเหมือนกับว่ามันแรงกว่านั้นนะมันโดนแบบงึบมันกัดแล้วมันไม่ปล่อยเว้ยมันงับไว้อย่างเงี้ยคือแบบจีทำตุ๊กตาตอนนั้นตอนที่มันกัดปุ๊บใช่ไหมคือมือจีอย่างเงี้ยมันกัดงึบจีปล่อยตุ๊กตาไอ้นกอะไอ้นกสีขาวๆแล้วก็ปล่อยมันก็แตกเพ่งคือนกมันโดนเก้าอี้แบบว่าเก้าอี้มันเป็นปูนนะคะแล้วมันแบบมันโดนแล้วมันก็แตกเข้าใจแบบอย่างนั้นใช่ไหมคือแบบแล้วจีสะบัดอย่างเงี้ยแล้วจีก็ดูคือสะบัดอย่างเงี้ยแล้วก็ดูเคยเป็นบ้างเวลาเจออะไรติดแล้วมันสะบัดแล้วดูว่ามันจะออกหรือยังอะไรเงี้ยแต่ว่าแม่งก็ติดแล้วมันก็ยังคาบไว้อยู่อย่างเงี้ยคือแบบกูสะบัดแล้วตอนนั้นทั้งแล้วก็คิดได้ว่าสะบัดแค่นี้มึงจะไม่ออกกูสะบัดอย่างสองข้างแล้วเขาก็กระโดด เราวิ่งไปในห้องน้ำนะคะ จะบอกว่าพอไปถึงห้องน้ำนะคะ เลือดนะคะ มันแบบเย้ยลงมาอย่างเงี้ย คือแบบอุ้ยขนลุกอะ่ะ <laughs> คือเลื้อยลงมาแล้วตอนนั้นก็คือแบบกูจะไม่อะไรกับจิ้งจกอีกเลยจะตัดขาดกับจิ้งจกนะคะ ก็เลยกลัวจิ้งจกกลัวกบมาตลอดนะคะ เพราะว่าหน้าตามันคล้ายจิ้งจกป้ามันเป็นแบบมันหน้ามันแหลมๆมันแบบอู้ขนลุกกันก็เลยแบบไม่อะไรอีกเลย คือแบบกูไม่ขอคุยกับจิ้งจกอะไรอีกแล้วนี้ละกันเนาะก็คือนั่นก็เป็น สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะคะ ไม่อยากคิดเลยว่าเรื่องนี้จะออกอินเทอร์เน็ตเนาะก็ โอเค แต่ตอนเนี้ยไม่กลัวงูนะ แต่ว่าแค่ไม่กล้าจับงู งงไหมไม่กลัวแต่กูไม่กล้าจับ งงเนาะเออ ก็นั่นก็เป็น experience ของจีนะคะ ที่จีเคยเจอกับจิ้งจกและจีหวังว่าที่อยู่อังกฤษเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันไม่มีจิ้งจกไงก็คือนี่คือบ้านที่อังกฤษนะคะ มันไม่มีจิ้งจก ไม่มียุง มีกบแล้วก็มีงู แต่ว่าส่วนมากจะไม่มีงู เพราะว่าคือไม่รู้ว่าอังกฤษแม่งมันไม่มีอะไรน่ากลัวเลยอะมันจะมีแค่สัตว์ที่แบบว่าเหมือนบ้านเราอะที่ไทยมันจะมีแบบงูอะไรอย่างงี้ใช่ปะที่อังกฤษก็จะมีเป็นกวางมี badger มีจิ้งจอกนะคะ นั่นแหละคือ <laughs> นั่นคือสิ่งที่อยู่อังกฤษเว้ยเป็นสัตว์ที่น่ารักมาก แต่ว่าไทยเรามีสัตว์เลื้อยคลานที่ไม่เป็นมิตรนะคะ โอ้ยกูกลัว <laughs> กูกลัวมาก ก็ถือว่ามีอยู่อังกฤษก็ห่างจากจิ้งจกไปนิดหน่อยละกันนะคะ ก็โอเค ก็ไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะ ก็อยากให้มี story time อะไรอีกก็สามารถบอกได้นะคะ ก็มีคนเคย request มาเรื่องผีนะคะ แต่ว่าเรื่องผีอ่ะจีจะเจอที่บ้านจีบ่อยมากนะคะ ซึ่งบ้านปัจจุบันนี้นะคะ ก็ไม่กล้าเล่าเพราะว่ากลัวเล่าแล้วมันเจอแต่ว่า แล้วเวลาเจอเวลาจะเล่าอะไรเงี้ยเพื่อนมันจะไม่ชอบมาบ้านแล้วจีเป็นคนอยากให้เพื่อนมาเล่นที่บ้านมากแต่ว่าถ้าจีเอาคลิปนี้ไปนะคะ ออกคลิปนี้ไปแล้วก็เพื่อนมันดูว่าอะไรยังไงเพื่อนอาจจะไม่มาบ้านจีอีกจีก็เลยบอกว่าเราก็ต้องรอดูแล้วกันถ้าอยากให้เล่าเรื่องผีอะไรอย่างงี้แต่ว่าถ้าเล่าเรื่องผีขอเล่าตอนแบบ เช้าๆนะคะ ไม่เล่าตอนกลางคืนเพราะตอนมันน่ากลัวนะ <laughs> ก็โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย